พระวาลีเลขา
ว่าอะไร
ดิฉันนางสาวณัฐกุลพิมพ์ธงชัยกุล
เฮ้ยเหี้ยขนลุกเลย
ดิฉันนางสาววณิพาโรปัญญา ดิฉันนางสาวรัชยาทัพคุณานนท์
ฮะ กูว่าใช่แหละ
ดิฉันนางสาวกวิศราสิงห์ปลอด ดิฉันนางสาวชัยพรนุ่มประสงค์
ยก ยกแผง ใช้คำว่ายกแผง
ดิฉันนางสาววริรัตน์ยงประสงค์ ดิฉันนางสาวภัทรนินเหมือนดี
มาขนาดนี้
ดิฉันนางสาวพขวัญน้อยใจบุญ
ยกแผง
ดิฉันนางสาวจิตภาเช่นชอยค่ะ ดิฉันสิริการชินวัตรสุวรรณค่ะ ดิฉันนางสาวรัตตาชินกระจ่างกิจค่ะ ดิฉันนางสาวกริสาปรีชาตั้งกิจค่ะ
เฮ้ย เอาจริงอะดิ
ดิฉันนางสาววิริยาจันทร์ ขอประกาศจบการศึกษาจาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
บี เอ็น เค รุ่นที่สองประกาศ
ก็
แก๊สยกแผง
จริงๆก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ จริงๆพวกเราก็ยังไม่ได้หมดกิจกรรมกับพวกกับทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ยังสามารถทำกิจกรรมได้ถึงเมษายนเลยเนาะ
มามาทีเดียวเลยไง กะให้น้ำตาไหล
ก็ ขอเป็นตัวแทนของทุกคนละกันก็
กะแบบจะได้ร้องไห้เลยทีเดียว
ขอบคุณระยะเวลาที่ผ่านมาตลอดหกปีที่คอย support พวกเรามาตลอด
รุ่นสองประกาศแก๊สยกแผง
ดีใจที่ชีวิตจริงได้เจอคนเยอะขนาดนี้นะคะ
ทุกคน
แล้วก็ยังไงก็หลังจากนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกนะคะ เรายังสามารถทำกิจกรรมกับทุกคนนะคะ ได้ถึงเมษายนเลยก็
จนถึง จนถึงเดือนเมษา
มาใช้ช่วงเวลาสุดท้ายไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
มาเป็นกำ